ข่าวดีสูงวัยเฮดังๆ พม.ชงปรับเพิ่มเบี้ยยังชีพแบบเดิมรับ หกร้อยถึงหนึ่งพัน บาท จะปรับใหม่เป็น เจ็ดร้อยถึงหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท จะเริ่มเมื่อไหร่ฟังด่วน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านก็ยินดีต้อนรับสู่ช่อง PLODNEE นะครับวันนี้ก็มีข่าวสารเงินเยียวยามาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบกันอีกเช่นเคยนะครับ ก็ถือว่าข่าวนี้นะครับเป็นข่าวดีสำหรับท่านผู้สูงอายุทุกท่านเลยนะครับเพราะว่าท่านรัฐมนตรีพม.นายวราวุฒิศิลปอาชานะครับได้มีการออกมาแถลงนะครับว่าจะทำการเพิ่มเบี้ยยังชีพให้กับผู้สูงอายุนะครับจากของเดิมนะครับก็รับกันอยู่ หกร้อยถึงหนึ่งพัน บาท ก็จะปรับเป็นนะครับเจ็ดร้อยนะครับถึง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทซึ่งตอนนี้นะครับทางพม.กำลังชงนะครับแผนการปรับเบี้ยครั้งนี้ให้กับครม.พิจารณาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเกี่ยวกับเบี้ยตาใหม่นี้นะครับก็มีโอกาสที่จะอนุมัตินะครับภายในงบประมาณปี สองห้าหกแปด นี้นะครับก็คงจะได้แล้วนะครับก็เชื่อว่าไม่นานนะครับก็จะได้รับเงินกันก็เดี๋ยวเราไปดูในรายละเอียดทั้งหมดของเรื่องนี้กันได้เลยนะครับ แต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับแล้วก็รับชมคลิปจบแล้วนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรเห็นด้วยกับเรื่องนี้หรือไม่นะครับก็มาคอมเมนต์กันได้เลยนะครับนายวราวุฒิศิลปอาชานะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับได้ตอบคำถามของนายสถิระเผือกประพันธ์สสชลบุรีนะครับว่าปัจจุบันนั้นนะครับเรามีให้เบี้ยยังชีพแบบขั้นบันไดขั้นตอนในการที่จะเพิ่มเบี้ยผู้สูงอายุนั้นจากการที่คณะกรรมการส่งเสริมและจัดสวัสดิการสังคมแห่งชาติได้มีมตินะครับที่ประชุมเมื่อปลายปี สองห้าหกหก นะครับว่าจะมีการพัฒนานะครับเพิ่มเบี้ยยังชีพในลักษณะที่เป็นขั้นบันไดเหมือนเดิมนะครับจาก หกร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อย นะครับแล้วก็ หนึ่งพัน บาทจะปรับเป็น เจ็ดร้อย แปดร้อยห้าสิบ หนึ่งพัน บาทและ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทซึ่งถ้าใช้มาตรการเดิมนะครับจะใช้งบประมาณอยู่เกือบ เก้าหมื่นหกพัน ล้านบาทแต่ถ้าเกิดเป็นงบประมาณแบบขั้นบันไดแบบใหม่นะครับก็คือเพิ่มขึ้นทีอย่างละนิดนะครับก็ยังไม่ถ้วนหน้านะครับจะเพิ่มประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านบาทก็ยังไม่เท่าไหร่นะครับ หรืออีกแนวทางก็จะเป็นการเพิ่มเบี้ยสวัสดิการให้เป็นแบบ หนึ่งพัน ถ้วนหน้าทุกคนไม่เป็นขั้นบันไดนะครับก็หมายความว่าผู้สูงอายุท่านใดที่อายุ หกสิบ ปีขึ้นไปก็จะได้รับเงิน หนึ่งพัน บาทนั่นเองนะครับและก็แนวทางนี้จะทำให้ผู้สูงอายุทุกคนได้เบี้ยยังชีพ หนึ่งพัน บาทแต่ก็ยังอยู่ในขั้นตอนทำนองเดียวกันนะครับก็คือการพิจารณาอยู่และทั้งสองเรื่องนี้นะครับก็เตรียมชงครม.พิจารณานะครับก็มีโอกาสที่จะได้เงินนะครับในปีงบประมาณ สองห้าแปด ไม่นานนี้นะครับก็ทั้งหมดนี้นะครับไปดูรายละเอียดชัดๆนะครับไปฟังจากปากนายวราวุฒิศิลปอาชาโดยตรงกันเลยนะครับ
ผมวราวุฒิศิลปะอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ขออนุญาตตอบกระทู้ถามของท่านสมาชิกท่านสถิระเผือกประพันธ์นะครับจากจังหวัดชลบุรีนะครับ ต้องเรียนท่านประธานว่าเป็นประเด็นที่ไม่ใช่แค่เฉพาะท่านสมาชิกครับที่ถูกถามผมเองก็ถูกถามเหมือนกันนะครับแล้วก็เป็นประเด็นที่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสถานการณ์เศรษฐกิจขนาดนี้นะครับผมเชื่อว่าท่านสมาชิกคงทราบดีครับท่านประธานครับว่าปัจจุบันนั้นเรามีการให้เบี้ยยังชีพแบบขั้นบันไดอยู่ก็คือ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ แล้วก็แปด เก้าสิบ ขึ้นไปนะครับ หกร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อย นะครับแล้วก็ หนึ่งพัน บาทซึ่งจากจำนวนผู้สูงอายุประมาณ สิบสอง ล้านกว่าเกือบ สิบสาม ล้านคนในขณะนี้มีได้อยู่ที่ประมาณ สิบ ล้านคน อันนี้ขั้นตอนในการที่จะเพิ่มเบี้ยผู้สูงอายุครับท่านประธานครับตอนนี้มีอยู่สองแนวทางแนวทางแรกครับท่านประธานเป็นแนวทางที่เกิดขึ้นจากการที่คณะกรรมการส่งเสริมและจัดสวัสดิการสังคมแห่งชาติหรือว่ากสคนะครับได้มีมติที่ประชุมเมื่อปลายปีที่แล้วครับ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับว่าให้มีการพัฒนานะครับเพิ่มเบี้ยยังชีพ ในลักษณะที่เป็นขั้นบันไดเหมือนเดิมคือยังเป็นขั้นบันไดเหมือนเดิมแล้วก็ไม่ได้ให้ทั่วหน้านะครับแต่ว่าจะเพิ่มจาก หกร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อย และ หนึ่งพัน บาทนั้นเนี่ยเป็น เจ็ดร้อย แปดร้อยห้าสิบ หนึ่งพัน บาท และ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท รายละเอียดตรงนี้เดี๋ยวผมจะขออนุญาตนำเสนอผ่านท่านประธานไปยังท่านสมาชิกนะครับถ้าจะได้อยากได้ตัวเลขนะครับซึ่งการทำแบบนี้จะทำให้จำนวนเม็ดเงินเนี่ยนะครับท่านประธานครับจากปกติที่เราจะต้องใช้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถ้าใช้มาตรการเดิมนั้นเราจะใช้งบประมาณอยู่ประมาณ เก้าหมื่นห้าพัน เกือบ เก้าหมื่นหกพัน ล้านแต่ถ้าเกิดเป็นงบประมาณขั้นบันไดแบบใหม่นะครับคือเพิ่มขึ้นอย่างละนิดน้อยแล้วก็ยังไม่ถ้วนหน้านั้นเนี่ยจะเพิ่มจาก เก้าหมื่นหกพัน เป็น หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านนะครับซึ่งอันนี้ถ้าผ่านไปอีกประมาณ ห้า ปีนะครับปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง นะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านจะเพิ่มเป็นประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่น กว่าล้านนี่คือแนวทางที่ทางคณะกรรมการส่งเสริมการจัดสวัสดิการสังคมแห่งชาติได้มีมติประชุมกันไปแล้วก็ได้นำเสนอคณะรัฐมนตรีนะครับผ่านทางเลขาครม.ไปเมื่อวันที่ สามสิบ พฤษภาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่ง เมื่อตอนเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาได้มีการเปลี่ยนแปลงรัฐบาลเกิดขึ้น นะครับทางครม.ก็ได้ส่งเรื่องตีกลับมาที่กระทรวงพม.และตอนนี้กระทรวงพม.ก็กำลังอยู่ในขั้นตอนส่งเรื่องยืนยันกลับไปที่ครม.ใหม่อีกครั้งหนึ่งอันนี้เป็นขั้นบันไดแบบใหม่นะครับคือยังไม่ให้ทั่วหน้าแต่เป็นขั้นบันไดที่เพิ่มขึ้นคราวนี้มีอีกแนวทางหนึ่งครับท่านประธานครับแนวทางที่สองเป็นการ เพิ่มเบี้ยสวัสดิการให้เป็น หนึ่งพัน บาททั่วหน้าไม่เป็นขั้นบันไดนะครับซึ่งแนวทางนี้มาจากการประชุมของคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนสวัสดิการโดยรัฐนะครับผมเป็นประธานเองนะครับแล้วเราก็นำเสนอไปยังคณะกรรมการของแก้ไขปัญหากระบวนการประชาชนเพื่อสังคมที่เป็นธรรม แนวทางแบบนี้นะครับจะทำให้พี่น้องผู้สูงอายุทุกคนครับได้เบี้ยยังชีพ หนึ่งพัน บาท แต่ว่าก็อยู่ในขั้นตอนที่ทำนองเดียวกัน เพราะว่า เป็นการเพิ่มเงินที่มากพอสมควรจะขออนุญาตเรียนท่านประธานผ่านไปยังท่านสมาชิกว่าจากตัวเลขเมื่อสักครู่นะครับจาก หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน นะครับถ้าใช้เป็นงบประมาณขั้นบันไดแบบใหม่เนี่ย ถ้าหากว่าเป็น หนึ่งพัน บาทถ้วนหน้า มันจะเพิ่มจาก หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน บาทเนี่ยนะครับเป็น หนึ่งแสนหกหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถ้าใช้แบบ หนึ่งพัน บาทถ้วนหน้านะครับและที่สำคัญที่น่าตกใจไปกว่านั้นก็คืออีก ห้า ปีจากนี้ไปครับท่านประธาน ตัวเลขของจำนวนผู้สูงอายุนั้นนะครับจะเพิ่มขึ้นเป็นถึง สิบหก ล้านสามแสนกว่าคน แล้วเงินที่จะต้องใช้ภายใต้ หนึ่งพัน บาทถ้วนหน้านั้นเนี่ยจะต้องใช้เงิน หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพันแปดร้อย กว่าล้านนะครับซึ่งตัวเลขนี้ใกล้เคียง สองแสน ล้านเข้าไปทุกทีนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่ผมคิดว่าหลายหน่วยงานครับคงจะมีความเป็นห่วงพอสมควร เพราะว่าเรื่องดังกล่าวนี้เนี่ยก็อยู่ในขั้นตอนที่ทางกระทรวงพัฒนา กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นั้นกำลังขอความเห็นจากหลายๆหน่วยงาน แล้วก็ที่จะนำเสนอให้กับคณะรัฐมนตรีนะครับต้องเรียนว่าประเด็นเรื่องการเพิ่มเบี้ยผู้สูงอายุนั้นนะครับพวกเราเองอยากจะเพิ่มให้จริงๆ อย่าว่าแต่ หนึ่งพัน บาทเลยครับท่านประธาน สามพัน บาทก็อยากจะขึ้นให้ แต่ว่าการที่จะเพิ่มงบประมาณนั้นคงต้องดูขาเข้าด้วย เพราะว่าวันนี้ขาออกเนี่ยเยอะมากมายเหลือเกินนะครับมีหลายเงินหลายส่วนที่ทางรัฐบาลจำเป็นที่จะต้องใช้ แล้วถ้าหากว่าเราเพิ่มส่วนนี้เข้าไปนะครับที่เพิ่มเงินจำนวนจาก แสนกว่าล้านเป็นเกือบ สองแสนล้านเนี่ยนะครับคงต้องขอความเห็นชอบแล้วก็ขอความเห็นจากหลายๆหน่วยงาน ดังนั้นถามว่ากระทรวงพมเรามีนโยบายที่จะเพิ่มเบี้ยผู้สูงอายุไหมมีนะครับสองแนวทางอย่างที่ผมได้กล่าวเบื้องต้น หนึ่ง เป็นขั้นบันไดแบบใหม่ยังไม่ถ้วนหน้า ซึ่งเรากำลังจะเสนอความเห็นเข้าครม.กับสองเป็นการเพิ่มแบบ หนึ่งพัน บาทถ้วนหน้า ซึ่งอันนี้จะเป็นภาระทางงบประมาณที่ค่อนข้างหนักหนาสากันอยู่นะครับอยู่ในขั้นตอนที่ขอความเห็นด้วยเช่นกันนะครับขออนุญาตกราบเรียนเบื้องต้นเท่านี้ครับขอบพระคุณครับ
ก็สำหรับการปรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุล่าสุดนะครับก็มีอยู่สองแบบนะครับแบบแรกก็จะเป็นแบบขั้นบันไดเหมือนเดิมแต่ว่าจะเพิ่มเงินให้นะครับเป็นเจ็ดร้อย แปดร้อยห้าสิบ หนึ่งพัน แล้วก็ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทแล้วก็อีกแบบก็คือ หนึ่งพัน บาทถ้วนหน้าทุกคนนะครับอายุหกสิบปีได้เงิน หนึ่งพัน บาททันทีนะครับถ้าเข้าเกณฑ์นะครับสุดท้ายนี้นะครับผู้สูงอายุทุกท่านคิดเห็นกันอย่างไรก็มาคอมเมนต์กันได้เลยนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดข่าวสารจากทางช่องของเราสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ